ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ในวันนี้ท่านผู้ชมผมก็จะมารีวิวรหัสของผมนะครับที่เล่นมาเกือบ ห้า ปีเต็มกันเลยนั่นเองนะครับอ่า เราห่างหายกับการรีวิวรหัสไปนานมากนะครับ ถ้านับช่องเก่าเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้รีวิวรหัสมาจะ สอง ปีแล้วนะเออเพราะว่าปีที่แล้วนะครับผม ไม่ได้รีวิวนะก็รวมปีนี้ด้วยก็ก็เกือบจะ สอง ปีแล้วนะครับที่ไม่ได้รีวิวนะครับคือถ้าถ้าใครที่ติดตามช่องเก่ามาผมจะบอก เคยบอกไว้นะครับเออผมเคยบอกไว้นะว่า ว่าทุกๆสิ้นปีผมจะรีวิวรหัสหนึ่งรอบนะครับซึ่งปีที่แล้วผมก็ไม่ได้รีวิวนะปีนี้เลยต้องต้องรีวิวแล้วนะครับ <laughs> บวกกูไม่มีคลิปลงด้วยนะครับช่วงนี้ก็เลยต้องเอาคลิปนี้แหละนะครับรีวิวรหัสกันเลยนะครับเออมาเดี๋ยวเราไม่พูดมากเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็มาเป็นที่โปรไฟล์ผมนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์ของผมนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เวลเจ็ดสิบหกนะครับมีคนกดไลค์ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบหก นะครับส่วน rank สี่ วี สี่ ตอนนี้ผมอยู่ที่แดง สามสิบ ดาวนะส่วน rank ใหญ่ก็แค่นี้นะครับช่วงนี้ไม่ค่อยดัน rank เลยนะครับซีซั่นนี้แทบไม่ดันเลย เออนะครับไม่ไม่ค่อยว่างด้วยนะครับติดเรียนนะโอเคส่วน Booyah Pass นะครับนี่ก็มีประมาณนี้เลยนะครับอืมมี เก็บเกือบหมดนะขาดแค่อันนี้อันเดียวนะครับที่ตอนนั้นผมลืมเติมนะครับเสียดายเหมือนกันนะครับส่วนอันนี้ที่เห็นเจ็ดสิบหกคือช่วงช่วงนั้นผมไม่ค่อยเล่นนะครับขี้เกียจนะครับ <laughs> แล้วก็ไม่ว่างด้วยแหละติดเรียนนะครับเนาะประมาณนี้สำหรับ Booyah Pass นะครับอ่ะอันนี้ส่วนก็เป็น เป็น pass เก่านะประมาณนี้นะครับ อืม มีไม่เก็บแค่สองอันนะครับอืม โหโคตรคิดถึงอ่ะเห็นแล้วคิดถึงเลย <laughs> นะประมาณนี้นะครับอ่ะอย่างต่อไปก็อ่ะภาพรวมการเล่นนะครับก็มีประมาณนี้เนาะซีซั่นนี้ผมเล่น rank ใหญ่ไปแค่เจ็ดสิบหกครั้งนะก็อย่างที่บอกไม่ค่อยเล่นนะครับนะช่วงนี้ติดเรียนจริงนะครับในส่วนนี้ก็เป็นตลอด rank ใหญ่ตลอดชีพผมนะครับนะมีประมาณนี้เนาะ คิวได้อาจจะไม่เยอะมากนะครับ แต่ก่อนก็พยายามเก็บแหละแต่หลังๆไม่เก็บไม่ขึ้นก็เลยไม่เก็บแล้วนะครับเล่นเอาคลิปอย่างเดียวนะแต่ก่อน แต่ถ้าใครตามช่องเก่าผมจะจะรู้นะว่าผมดัน Grand เคย rank Grand มาก่อนนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ ผมไม่ค่อยเล่นพวกหนึ่งหนึ่งดู
ฟังไม่รู้นะ
เล่นโซโล่แบบกับคู่เนี่ยผมจะไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่เนาะก็เลยอาจจะแบบ ค่อนข้างแบบ น้อยนิดนึงนะครับ status นะโอเคอย่างต่อไปก็ สี่ วี สี่ ใช่ไหมครับนี่ประมาณนี้นะอย่างที่บอกนะครับซีซั่นนี้ไม่ค่อยเล่นนะครับ อืมประมาณนี้สำหรับสกอร์ซีซั่นนี้นะครับอ่ะอย่างตลอดชีพเนี่ยนี่นะครับตลอดชีพผมเล่นไปหมื่นกว่าแล้วนะ สี่สี่โคตรเยอะเลยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตลอดชีพ นะโอเคส่วนนี้ก็จัดอันดับอีกอันนึงนะครับแม่งไม่กลับมาแล้วก็ประมาณนี้นะครับ อย่างต่อไปก็เนี่ยประมาณนี้เนาะอันนี้คงไม่มีอะไรมากนะครับ อาวุธอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ
คุกกี้แลนด์ช็อปรับเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย มีทั้ง Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย มีทั้งแบบ mail pass และ ยู ไอ ดี และร้านยังมีการจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ใครที่สนใจกดลิงก์เพจหรือ add ไลน์ที่ใต้คลิปได้เลย เพราะเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop
อ่ะอย่างต่อไปเดี๋ยวผมมาเริ่มที่การแต่งตัวเลยแล้วกันนะครับการแต่งตัวก็นี่นะครับชุดผมจะมีประมาณนี้นะครับนี่ไซตามะเราเลยว่าโคเรนะครับนี่ไททันก็มีไททันเกาะนะครับหรือไททันปอกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับส่วนนี้ก็ไททันเอเลนนะอืมประมาณนี้นะครับคลิปนี้ผมจะพูดเร็วนิดนึงนะทำเวลานิดนึงนะเพราะว่า เวลารีวิวรหัสทีไรแม่งคลิปนานทุกทีเลย <laughs> นะครับนะโอเคประมาณนี้นะครับส่วนอันนี้ก็เอามา อันนี้ก็จะเป็นพวกพวกส่วนหัวนะ ประมาณนี้เลยนะครับนี่หัวขาวก็มีหมวก F หมวก F เก๊ก็มีนะครับ เออมันไม่ใช่หมวกหมวก F แท้นะมันเป็นหมวก F ที่มันที่เขาเอากลับมานะครับก็ นั่นแหละนะครับประมาณนี้อ่ะตัวนี้เป็นพวก พวกพวกขั้นแดงนะครับนะหัวขั้นแดงประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะทำเวลานิดนึง <laughs> รีบนะครับ โอเค นี่อันนี้ก็ Devil May Cry นะ อันนี้น่าจะไม่กลับมานะอันนี้จะเป็นของ rare แล้วนะครับอืม คือจริงๆเรื่องชุดเนี่ยผมจะไม่ค่อยรู้เลยมากนะครับอันนี้หัวบาวันนะแต่ไม่ใช่หัว หัวขั้นสูงสูงสุดนะครับ นะครับเป็นขั้นเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ละนะฮะ ประมาณนี้ อืมเดี๋ยวผมเลื่อนไปเรื่อยๆนะ เนี่ยถ้าเนี่ยอันนี้หัวจีนอสนะครับผมรู้ไม่กี่อย่างนะอันไหนของแรที่จะรู้คือพวกพวกที่เป็นเอกานิเมะนะครับนะประมาณนี้นะสำหรับหัว นะ โอเคอย่างต่อไปก็เป็น นี่หน้ากากนะครับนี่หน้ากากไฟใส่เกือบทุกคลิปนะครับ <laughs> เออใส่เกือบทุกคลิปนะเออนี่นี่เป็นพวกขั้นแดงก็ประมาณนี้นะครับอืมอันนี้ก็ เนี่ยเพิ่งสุ่มมาเลยนะครับอืมกับสำหรับอิซางิของเรานะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิป ที่ผมรีวิวอิซางิก็สามารถไปดูกันได้นะเออ นะประมาณนี้นะ นี่หัวทันจิโร่ก็มีนะครับนี่อันนี้อิโนสุเกะก็มีนะครับ ประมาณนี้เลยนี่ หน้ากากฟ้านะหน้ากากไอตัวหน้ากากไฟสีฟ้านะครับ ประมาณนี้ นะนี่ ไฟไว้ก็มีนะหัวไว้นะ ประมาณนี้นะครับอ่ะส่วนต่อไปก็เป็นตานะเอฟเฟกต์ตาพวกเอฟเฟกต์หน้านะครับประมาณนี้เลยนี่ที่ผมใช้บ่อยคือเจ้าตัวนี้นะครับอืม เลื่อนไปเรื่อยๆนี่อันนี้ดาบพิฆาตอสูรก็มี นะครับประมาณนี้นะอันนี้ผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับคือผมไม่ได้เป็นคนที่เก็บเรื่องชุดเท่าไหร่นะครับเนี่ยเห็นไหมอย่างชุดเนี่ยอ่ะเนี่ยนะครับผมมีแค่หกร้อยกว่าเองนะหัวก็มี หัวก็มีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะผมก็มีอยู่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะไม่ค่อยเก็บเท่าไหร่เนาะอ่ะมาเดี๋ยวมาดูชุดต่อนะครับชุดผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะนี่อันนี้ก็ใส่โคตรบ่อยนะครับเนี่ยตอนนี้ก็ใส่อยู่นะ <laughs> เออเนี่ยอันนี้ก็นี่ของแรเหมือนกันนะครับสำหรับ Devil May Cry ตัวดีนะเป็นของไอ้ดันเต้นะครับชุดดันเต้เนาะบอกเลยโคตรเท่มันโคตรเท่นะเท่จัดนะครับผมชอบนะ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวชุดของผู้หญิงเนี่ยผมจะรีวิวที่หลังนะอันนี้ก็ชุดบูล็อกนะครับ ประมาณนี้เลยนี่อันนี้ท่านอิโนสุเกะนะครับทันจิโร่ ประมาณนี้เลยนะฮะ นะผมจะเลื่อนนี่วันพันแมนนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นกล้ามดำนะครับนะประมาณนี้ นี่อันนี้ก็ของไอ้อะไรวะเทนเกตนะครับอ่ะอันนี้ นี่อันนี้เซนิสึผมก็มีนะ ชุดดาบพิฆาตสุ่มผมน่าจะเก็บเกือบครบนะ ชุดนี้น่าจะครบเลยแต่พวกของต่างๆแบบเล็กๆน้อยผมไม่ค่อยผมน่าจะเก็บไม่ครบนะครับนี่ก็ของ จีนอตนะ ประมาณนี้เลยนะครับ เออนี่อันนี้ไอ้สุดเถื่อนนะครับ <laughs> สุดเถื่อนนะ ก็ล่านี้ผมไม่มีก้ามทองนะ ก้ามทองไม่ชอบมาตอนผมไม่มีตังค์ก็เลยไม่ได้เอานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับนี่ชุดนักบอลประมาณนี้ นะอย่างต่อไปก็นี่นะครับกางเกงปีกนกแดงนะครับใส่เกือบทุกคลิปนะครับ นี่นะพวกขั้นแดงก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะผมจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะ ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ <laughs> เนี่ยอันนี้ของ บี ที เอส นะครับ นี่อันนี้ก็วันพันแมน ประมาณนี้ นี่อันนี้ จะเป็นแบบชุดชุดเอ่ออะไรวะ ชุดเนี่ยชุดไดโนเสาร์นะครับนี่ประมาณนี้เนาะ นี่อันนี้นะวันพันแมนนะครับเกงไฟ นี่อันนี้ปีกปีกนกฟ้าผมก็มี ประมาณนี้นะครับ อย่างต่อไปก็รองเท้าครับนี่รองเท้าผมก็ มีไม่ค่อยเยอะนะ นะครับผมอย่างที่บอกไม่ค่อยเก็บแฟชั่นเท่าไหร่นะ ผมคนที่ไม่ค่อยเก็บนะมัน ยังไงไม่รู้อะเออ ก็เลยไม่ค่อยเก็บนะผม มันแพงอะเอาไงพูดตรงๆนะกูไม่ค่อยมีตังค์นะครับช่วงหลังๆเนี่ยก็เลยไม่เก็บนะครับ อืมผมจะไปเน้นพวก skin ปืนมากกว่านะแต่หลังๆผมก็ไม่ค่อยเน้นละ คือหลังๆผมแทบไม่เติม Free Fire แล้วนะอ่ะส่วนนี้ก็เป็นชุดที่ผมยังไม่ได้ ไม่ได้แบบอันนี้นะครับเนี่ยไม่ได้แกะออกไม่ได้เปิดนะครับเออเก็บไว้นะเป็นคอลเลกชันนะครับ ประมาณนี้เลย ส่วนใหญ่จะเป็นชุดขั้นนะครับกับชุดฟรีบางอันนะในอันนี้ก็จะมีชุดฮาโลวีนตัวนี้ด้วยนะครับ ที่นานๆทีแม่งจะมานะ เอออ่ะอย่างต่อไปก็คอลเลกชันนะครับนี่เนี่ยอันนี้จะเป็นกระเป๋านะครับประมาณนี้เลย นี่อันนี้กระต่ายที่ผมใส่กับทุกคลิปนะครับ <laughs> ใส่โคตรบ่อยเนี่ยอันนี้ดาบพิฆาตอสูรก็มีนะผมนะ ประมาณนี้เลยนะครับ บี ที เอส นะ อืม นี่อันนี้อันนี้อะไรวะผมจำชื่อไม่ได้ละเอ่ออะไรวะ ลืมชื่อ
Two thousand years later.
เออไฟไฟ Street Fighter นะครับเออประมาณนี้นะครับ นี่วันพันแมนก็มีนะ นี่หมูก็มี ประมาณนี้นะครับ อืม โอเคประมาณนี้นะส่วนอ่ะอย่างไปกล่องศพนะครับ นี่ส้มทอง <laughs> อย่างชอบเลยฮะส้มทองเนี่ย นะผมอันนี้ผมจะเลื่อนเร็วนิดนึงนะ อันไหนเห็นว่าแรก็ดูดูไปแล้วกันนะผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าอันไหนของแรนะครับอืม อันนี้ก็เป็นพวกโดดพวกล่มนะอันนี้ผมแทบไม่ใช้เลยนะล่มอ่ะผมไม่ค่อยมีของแรๆนะครับเนี่ยมีวันพันแมนอยู่ ประมาณนี้นะครับ ล่ม อ่ะต่อไปก็เป็นพวกสกายวิงนะครับนี่ประมาณนี้ นี่อันนี้ผมมีนี่ด้วยนะแต่ผมไม่ค่อยใช้นะแม่งใหญ่เกินนะครับเวลาลงแม่งบังนะ เออ เนี่ยประมาณนี้นะครับที่ผมมี โอเคอย่างต่อไปก็บอร์ดนะครับสเก็ตบอร์ด ประมาณนี้เลย ผมอาจจะมีไม่เยอะมากนะครับแต่สเก็ตบอร์ดผมมีร้อยหกสิบเอ็ดอันเอง แต่อันเนี้ยดูแล้วกันนะครับ อันไหน rare ๆเนี่ยแมคลาเรนวันพันแมน ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแผ่นแผ่นเสียงเนาะก็ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ส่วนไปท่าทางครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ท่าทางก็ประมาณนี้เลยนะฮะผมมีท่าท่าปืนเวลเจ็ดแค่สามอันครับก็คือท่าสองควงกับ เอ่อ เอ เค แล้วก็สกานะครับประมาณนี้นะครับ อืม ถ้าผมไม่ค่อยเก็บแล้วนะแต่ก่อนก็พยายามเก็บแต่อะไรครับอย่างที่บอกไม่มีตังค์ก็ไม่ได้เก็บแล้วนะครับ เออนานๆทีเติมนะ Free Fire เนี่ยเพิ่งล่าสุดที่ผมเติมก็แค่ไอ้ Blue Lock เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเห็นว่านางหงีจะเข้าด้วยใช่ไหมก็รอครับไม่รู้ตอนไหนก็แต่จัดแน่นอน อืมถึงจะไม่มีตังค์ก็เหอะนะครับถ้าเต้นก็ประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้นะครับอย่างต่อไปก็เป็นท่าเปิดตัวหน้าล็อบบี้นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เยอะมาก ส่วนนี้ก็จะเป็นพวก ชุดแปลงร่างนะครับ นี่โคตรเท่นี่อันนี้ก็จะนี่ หมาป่าเดียวดายนะครับ
เอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายเดี๋ยวกูออกลามึงระวังตัวไว้
เห็นแล้วเบียวเลย <laughs> นะอันนี้ก็จะเป็นของไอ้ดันเต้นะครับนี่ร่างปีศาจดันเต้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับประมาณนี้เนาะส่วน skill กดพวก skin skill กดเนี่ยผม ไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยเอาครับเนี่ยมีแค่สกายเลอร์นะอันนี้ผมน่าจะแจกฟรีปะจำไม่ได้แล้วว่าผมได้มาไงนะครับอืม อ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นพวกท่าพิเศษนะเนี่ยพวกเอฟเฟกต์เวลาแบบพันยาหรือโดดหน้าต่างอะไรเงี้ยโดดข้ามเนี่ยนะประมาณนี้ ส่วนโปรไฟล์ก็มีประมาณนี้นะครับ อ่ะผมจะเลื่อนเร็วหน่อยนะอันนี้ เห็นอันไหนแลก็ดูดูไปแล้วกันครับ อืม ประมาณนี้เลยนะคือผมจะพยายามรีวิวให้ละเอียดที่สุดนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นแบนเนอร์นะเป็นพื้นหลัง ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย มีซีซั่นสิบแปดเนี่ยนะครับ คืออันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่ารหัสเนี้ยผมซื้อต่อมานะไม่ได้ปั้นมาตั้งแต่เกมเปิดนะครับไม่ได้เป็นเจ้าของรหัสคนแรกนะเพราะฉะนั้นบางอันผมก็ไม่รู้ว่ามันได้มายังไงเหมือนกันนะครับ <laughs> นะครับประมาณนี้เลย เยอะจังวะ โอ้โอเคโคตรเยอะเลยอันนี้เป็นพวกสติกเกอร์นะครับนะเป็นตาแปะอะไรอย่างเงี้ยตรงหน้าโปรไฟล์นะประมาณนี้ ส่วนพาหนะก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ นี่ มีอันไหน rare ก็ดูดูแล้วกันผมก็จำไม่ไม่ได้นะแม็กลาเรนน่าจะ rare นะเนี่ยพวกนี้น่าจะ rare นะครับน่าจะนะจะเออ เห็นมันมีเรนโบว์ด้วยนะแต่ตอนเรนโบว์มาผมไม่ได้เอานะใช่ไหมมันมาใช่ป่าวะเออน่าใช่แหละก็ลืมเหมือนกันนะฮะเออนี่ก็เป็นมอไซค์นะครับประมาณนี้ มอไซค์นี่มีเยอะสุดนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นรถไอ้อะไรวะ จำชื่อไม่ได้นะครับอืม
นี่อันนี้ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับรถจิ๊บอันนี้ก็กระบะ ประมาณนี้นะครับผมไม่ค่อยเก็บ skin รถนะ อืมมันไม่ค่อยมีสวยๆด้วยแหละผมเลยไม่เก็บนะครับมาอันนี้ก็ตุกๆนะครับประมาณนี้ อ่ะอย่างหนึ่งอันนี้ก็พวกของสมัยก่อนนะครับ เนี่ยเนี่ยไหมพวกนี้ก็ผมก็เก็บไว้นะถึงมันจะไม่ได้ใช้แล้วก็เถอะนี่นะครับอย่างหินแปลงร่างเนี่ยโอ้โห สมัยก่อนคนแย่งเก็บกันคนแย่งเก็บกันตรึมนะครับแต่สมัยนี้ โอ้ขยะ <laughs> มันไม่ใช้แล้วไงนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นเศษคริสตัลนะ ผมมีสิบพันหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปดอันนะครับก็ได้สิบแลกเอามาได้สิบห้าลูกเนี่ยรวมนี้ก็เป็นโอ้โหเท่าไหร่นะสามเอ็ดนะครับ ครับเอ้ยไม่ใช่สามเอ็ดอะไรล่ะยี่สิบเอ็ดดิเออหลอนแล้วกูนะครับประมาณนี้นะฮะ อืม เนี่ยในส่วนนี้เป็นกล่องนะนี่พวกนี้ผมก็มีนะกล่องขั้นเก่าอ่ะผมเก็บไว้ไม่อยากเปิดนะครับ จริงมีเยอะกว่านี้นะแต่ก็มี แต่ผมก็มีเปิดไปบ้างแล้วจริงมีเยอะกว่านี้อืม ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคจบตรงส่วนเอ้ยแต่งตัวเกือบลืมของผู้หญิงของผู้หญิงใช่ไหมแป๊บนึงท่านผู้ชม ผมต้องไปเปลี่ยนตัวละครก่อนวะเดี๋ยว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  นี่นะครับอ่ะ ของผู้หญิงนะครับนี่ของผู้หญิงก็นี่ชุดรวมก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะผู้หญิงผมจะรีวิวเร็วนิดนึงนะ อ่ะเอาเร็วๆเลย นะครับผมไม่ค่อยใช้ไงก็เลยอาจจะเร็วนิดนึงนะครับเนี่ยประมาณนี้ ไม่ค่อยเยอะนะครับ อืม นี่นะครับประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวหน้ากากไฟเหมือนเดิมนะฮะ เนี่ยชุดผู้หญิงผมมีน้อยนะ น่าจะน้อยกว่าผู้ชายนะครับประมาณนี้มันมีน้อยกว่าผู้ชายอันนี้ก็รีวิวไปแล้วเนาะ น่าจะซ้ำๆกันนะครับ อ่ะอันนี้ก็นี่ชุดเนซึโกะนะครับผมก็มีคืออย่างที่ผมบอกดาบพิฆาตอสูรผมเหมาหมดเลยนะแต่นั้นโอ้หมดหลายบาทอยู่ <laughs> นะครับ ประมาณนี้เลยนี่อันนี้ชุดแรง สมัยก่อนนะ นี่เรานักรบหญิงเหมันนะครับคนเปรียวเบียวจ้า ประมาณนี้นะ กับชุดผู้หญิงนะครับนี่อันนี้ ผมยังไม่ได้ดาวน์โหลดเลยด้วยซ้ำนะ เออประมาณนี้นะครับ ผมจะเลื่อนเร็วนิดนึงนะผู้หญิงรีบๆไปนะครับ <laughs> โอเคประมาณนี้เนาะเออชุดบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่โอเคหมดละ ต่อไปก็กางเกง เนี่ยผู้หญิงผมมีน้อยนะครับ ไม่ค่อยเก็บอย่างที่บอก เนี่ยกางเกงแดงอะไรอย่างงี้นะครับวันนี้รีวิวไปแล้วเนาะ ประมาณนี้เลยโอเคหมดละ อย่างอันนี้ถ้าเป็นรองเท้านะ รองเท้าน่าจะมีน้อยนะผู้หญิงเนี่ย ผมมีไม่กี่อันเองนะรองเท้าเนี่ย ประมาณนี้นะครับนี่ซัสซิน
ประมาณนี้เลย เนี่ยอันนี้ผมผมมีจะมีเนี่ยอันนี้นะครับ แต่ก่อนมันมัน rare นะ มันไม่ใช่เชิง rare แบบหายาก คือมันเป็น rare แบบหายากนะ
น่ะเหมือนมึงเหวอ
แต่สมัยนี้ก็ไม่ได้ rare ขนาดนั้นแล้วนะครับ อืม แม่งทำมาย้อมแมวไม่รู้กี่อันละไอ้รองเท้าเนี่ย เออ นะครับ ประมาณนี้เลย โอเค อย่างต่อไปก็ skin ปืนใช่ไหมอ่ะ skin ปืน ก็เดี๋ยวผมรีวิวอย่างนี้เลยนะ จะได้เร็วๆนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวคลิปยาวนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ปืนอัพเนี่ยนะ ผมจะมีเกือบหมดเลยนะ ขาดแค่ไอ ไอปืนพกเนี่ยที่ที่มันต้องเติมเนี่ย ขาดแค่นี้นะครับ ก็ถ้าผมเติมก็ก็คงมีครบอะเออ ประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยมีแต่ผมมีปืนตันอย่างที่บอกมีแค่สามอันนะครับ ก็คือสกากับเอ่อ เอ เค แล้วก็ซองขวงนะครับ ประมาณนี้นะ อืมก็นี่ อันนี้นะอันนี้ rare ป่าวะ ไม่มั่นใจว่าอันนี้ rare จะ rare หรือเปล่านะครับจำไม่ได้เหมือนกัน อืม จริงๆมันจะมีของอันหนึงนะครับ ที่ X กับไอ้ Street Fighter เออ มันอันนั้นก็น่าจะเป็นของ rare แล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้เก็บนะ ประมาณนี้นะครับ อ่านี่นี่นี่อันนี้ อันนี้ก็เป็นของ rare เหมือนกันนะ เป็น ซองยาวไททันนั่นเองนะครับ คอเฟียว ถ้า stat มันดีกว่านี้นะ ผมใช้ใช้ยาวๆ skin เนี้ยแต่มันมันกาก <laughs> นะครับ นี่อันนี้ก็มีนะ Evo ประมาณนี้เลยนะครับ Evo อะไรล่ะ Evo ดิ เออ นะครับ นี่ skin หมัดประมาณนี้นะครับ skin เคียว คาตานะ อะไรอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ เออ นี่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 ก็จะเป็น skin ที่ ไม่ได้ rare อะไรมากนะ นี่สองไฟก็มีนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพวก skin ice wall นะอ่ะเผื่อใครที่ผู้ชมสงสัยนะครับเผื่อมีเหตุหลายคนถามผมมาอยู่นะว่าแบบพี่ครับพี่ก็มี skin ice wall ทำไมพี่ไม่ใช้ครับก็สาเหตุที่ผมไม่ใช้ก็คือมันมันรกตานะครับเออมันรกตาน่ารำคาญยังไงไม่รู้นะครับแต่ก่อนผมก็เก็บนะพวก skin ice wall เนี่ยแต่พอแบบหลังๆมันเริ่มรำคาญแล้วผมก็เลยไม่ใส่แล้วก็เลยไม่เก็บแล้วนะครับก็ ประมาณนี้นะมันก็เลยมีค่อนข้างแบบอาจจะไม่เยอะเท่าพวกสายเติมหนักๆนะครับแต่ก็คิดว่าคงมีประมาณนึงแหละเออสำหรับ skin ice wall เนาะ ประมาณนี้นะครับ อืม อันนี้ก็เป็น skin ปืนประมาณนี้นะ skin ปืนผมมีทั้งหมดเท่าไหร่วะ รวมๆก็ ประมาณนึงอ่ะ เออ น่าจะห้าหกห้าห้าร้อยกว่าๆนะครับ นี่ถ้าตัดพวก ice wall ออกนะ เนี่ยดูดิ นี่อันนี้ก็มีนะครับเนี่ย อันนี้ อันนี้ผมบอกเลยว่ามีความหลังกับมันนะครับ ก็คือแบบถ้าใครจำได้นะ แต่ก่อนคนจะชอบแย่งเอา ice wall นี้กัน เพราะเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ ซึ่งมันก็จะมีพวกพวกหลอกเด็กอ่ะ ก็คือพวกขายโค้ดหลอกเด็กนะครับ เออ ก็เสียไปหลายพันหลายล้านอยู่ เสียไปหลายบาทอยู่นะครับสำหรับไอ้ skin ไอ้วอลตัวนี้นะเออสำหรับการโดนหลอกขายโค้ดนะครับก็มีเออนี่ไอ้ตัวนี้เหมือนกันนะครับไอ้สกาไททันเนี่ยนะเดี๋ยวนะ นี่สกาไททันนี่นี่นี่ตัวนี้นะครับ บอกเลยผมมีความหลังกับมันเยอะกว่าไอ้ไอ้วอลอีก ไอ้นี่ผมโดนโกงโดนโกงโค้ดไปไม่รู้กี่รอบนะครับเพื่อเอาไอ้แค่ไอ้ skin เนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้แม่งโคตรกากเลยนะ เออนะบอกเลยว่า มีความหลังที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับไอ้ตัวนี้นะครับอืมก็ตอนนั้นแม่งตาหน้ามือตามัวเอออยากได้ skin จัดนะครับก็โดนเขาหลอกง่ายๆนะครับเออยิ่งเด็กด้วยแหละนะครับยังคิดไม่แยกคิดวิเคราะห์แยกแยะไม่ได้นะครับนะ อืมโอเคอย่างต่อไปก็อ่ะนี่ตัวละครนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละคร ก็น่าจะมีครบทุกตัวนะตัวละครเนี่ย เนี่ยน่าจะมีครบทุกตัวครับอ่ะเนี่ยมีครบทุกตัวนะครับ ก็ส่วนคู่หูใช่ไหมก็ประมาณนี้นะครับคู่หู ก็น่าจะมีเกือบครบนะขาดแค่ไอตัวนี้นะครับไอโบลิ่งเนี่ยที่มัน X กับเล็กนาล็อกนะครับตอนนี้มันเป็นของ rare ไปละก็ น่าจะมีโอกาสได้นะครับนอกจากเขาจะร่วมมือกันอีกครั้งนะก็อาจจะมีโอกาสนะครับ ประมาณนี้ อย่างต่อไปก็อันเนี้ยอันเนี้ยพวกชุดระดับตำนานนะผมก็ไม่ได้เก็บครบทุกอันนะครับแต่ก่อนพยายามเก็บครบให้ครบนะแต่หลังๆขี้เกียจและตังค์ไม่มีด้วยก็ไม่เก็บนะครับ อันนี้ก็เป็นหนังสือนะครับเนี่ยผมไม่ได้เปิดมาสองอันละ ประมาณนี้นะครับ เปิดก็เปิดไม่ครบด้วยนะตังค์ไม่มีนี่นะครับนะโอ้เนี่ยชุดโอ้โหโคตรเยอะ นี่นี่นี่ตัวนี้น่าหงินะที่ผมรออยู่นะบอกเลยว่าจัดแน่นอนนะครับรอคลิปรีวิวได้เลยอืม ช่วงนี้เสียตังค์บ่อยจัดเนี่ย ประมาณนี้เนาะก็ คงมีอะไรอีกไหมอ่ะก็เนี่ยพวกรายละเอียดยิบย่อยนะครับเนี่ยรหัสนี้ผมก็มีเงินนะครับในเกมอยู่เนี่ยหนึ่งล้านหกนะครับก็โหบอกเลยว่าเก็บโคตรโคตรนานนะครับก็แทบไม่ใช้เลยนะไม่อยากเรียกว่าแทบไม่ใช้คือไม่ใช้เลยดีกว่านะครับอืมเพราะว่าอย่างไอ้ตู้อีโวไอ้ไอ้ตู้โกโลโยผมก็มีบัตรตั้งห้าร้อยกว่าก็สุ่มได้เรื่อยๆนะครับประมาณนี้เนาะอ่าเหลืออะไรอีกเอออันนี้นี่นี่ เหลือนี่พวกดาบทุยพวกบัตรสร้างห้องก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยผมมีบัตรสร้างห้องเก้าสิบสี่ใบนะก็ค่อนข้างเยอะนะสมัยก่อนเก็บเพื่อเอามาเล่นไฮไลท์กันนะสร้างห้องเนาะเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยฮิตแล้วนะครับ ประมาณนี้ พวกบัตรอันนี้ก็ประมาณนี้นะบัตรโหตัวกวนตัวตัวตัวกวนนะครับตัวกวนเลยล่ะเออประมาณนี้นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นคราฟแลนก็มีประมาณนี้เนาะ โอเคประมาณนี้นะครับคงไม่มีอะไรมากแล้วเนาะสำหรับ รหัสผมก็อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับแต่คิดว่าก็เยอะกว่าคนทั่วไประดับหนึ่งนะครับ โอเคก็แปลว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะโอ้พูดตอนนี้พูดซะปากชาเลยนะครับ เออก็แปลว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
You the light, you the night, you the color of my blood. You the thrill, you the pain, you the only thing I want. Touch. Never knew that I could mean so much, so much.